สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Genshin Impact อยู่กับผมคนเดิม shiokung นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่ชื่อว่า ayaka กันนะครับ แบบสั้นๆง่ายๆนะครับ ก็คลิปนี้เป็นเพียงแค่ความเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ หากข้อมูลอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ใครที่พร้อมแล้วก็เริ่มกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ไปดูกันเลยครับ ตัวของ ayaka นั้นเป็นตัวละครที่สร้างความเสียหายเป็นธาตุน้ำแข็งที่ค่อนข้างที่จะแรง และยังเป็นตัวละครที่สร้างความเสียหายได้ทั้งเดี่ยวและหมู่อีกด้วย แถมการปั้นตัวละครจัดทีมอะไรเอ่ยนั้นก็จัดได้ง่ายเลยนะครับ เพราะมีตัวละคร 4 ดาวที่เล่นกับตัวของ ayaka ได้ค่อนข้างที่จะเยอะ และในตอนนี้นั้นถือว่าตัวของ ayaka เป็นตัวที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ครับเพราะเป็นตัวละครที่ไม่จำเป็นต้องปลดกลุ่มดาวก็เล่นได้ ถ้าจะปลด ผมขอแนะนำปลดอยู่ที่สัก C2 เพราะจะทำให้อันติของ ayaka นั้นแรงเพิ่มขึ้นไปอีก และตัวของ ayaka นั้นก็เป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างที่จะง่ายมากเลยนะครับ เล่นง่ายเล่นสบายจริงๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน ใครที่ชอบก็เปิด ใครที่ยังไม่โดนใจอะไรมากก็ผ่านไปก่อนได้นะครับ แต่ถ้าใครเป็นมือใหม่ที่กำลังหาตัวละคร DPS หลักอยู่ในทีมนั้น ผมขอแนะนำตัว ayaka เลยนะครับ เพราะนางเป็นตัวละครที่เล่นง่ายและเก่งด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากดูแล้วชอบใจก็เริ่มกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า See you next time.